วันนี้ก็มาฉีดยากระตุ้นปอดเด็กในท้องนะคะทุกคนเดี๋ยวฉีดวันนี้หนึ่งเข็มแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฉีดตอนเช้าอีกหนึ่งเข็ม เพราะว่าหมอเขาประเมินแล้วว่าน่าจะ
ไม่นาน
ออกแหละน่าจะไม่นานแล้วเขาก็เลยแบบแต่เด็กมันยังไม่ครบเทอมใช่ไหม ก็เลย ฉีดไว้ก่อน
กระตุ้นเผื่อไว้เพราะว่าถ้าเกิดมันออกมา
เวลาเขาออกมาจะได้แบบ
จะได้ไม่ต้องแบบ
อยู่ตู้หรือว่าอยู่อะไรนานอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่เป็นปัญหาเยอะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เมื่อวานซืนที่ฉีดตัว ลดการบีบตัวของมดลูกไปหนึ่งเข็ม เหมือนกัน
ก็ดีเนาะเป็นการป้องกันถ้าเกิดออกมาก่อนก็ไม่ต้องแบบอยู่ ICU ก็คืออาจจะอยู่ตู้อะนั่นแหละ
ใช่ แต่หมอเขาก็พอฉีดยากระตุ้นมดลูกเสร็จใช่ไหมเขาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นหรือเปล่า
ไม่กล้าตอบเลย
ไม่กล้าตอบเพราะว่าไม่ได้ดีขึ้น <laughs> เพราะมันก็ยังแข็งอยู่